넌 어딘가 묘해 뭔가 좀 이상해 자꾸 묘하게 몰래 맘이 다 조금 더 숨겨 ก็ใจมันหายละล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 าย
เลิกกองอ้าเฮ้ยเจ๋งอะไรวะ เฮ้ย เป็นไรอ้า
วันนี้ถ่ายซีรีส์กับอ๋อรุ่นเดียวกันค่ะ
ครับ
รุ่นเดียวกันหมดเลยค่ะ
รุ่นเดียวกันหมดเลยครับ
เล่นเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับผมรุ่นสิบแปด
รุ่นเดียวกันหมดเลย กระดาษป
Time to let the beat drop, baby. I'ma let you know ain't always gotta be fast. Maybe we can take it slow, don't always gotta rush. Gotta build that trust. With two birds just singing that song, singing that la di di do di.
넌 남이 되고 오히려 더 좋아 보여 pretty woman yeah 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 어 얄밉게도 여전히 좋아 보여 pretty.
ดูในกล้องมันก็ดูโรแมนติกอยู่นะว่าไป
ได้ไหมคุณตัน
โรแมนติกมากค่ะ
นู่นแล้วเหรอคะ
หรอว่านี่ตั้งใจจะดูทั้งคืนเลยนะตีห้าเขาให้เรากลับก่อน
ลูกวินหมดเวลาเสมอกันหนึ่งหนึ่งปิดปิดปิด ไม่ง่วงเหรอ
เปียกข้างนอกมาแลกไหนละฉายผ้าขนหนูฉัน มาถ่าย
สักครู่นะคะ
กล้าเหนือใครเราเอาจริงไม่จริงอะไรต่อวะไทย
อีดอกไทยเก๊กปะเนี่ย
เสียงแหบนะแม่
ร้องทั้งวัน วันนี้ร้องเพลงทั้งวัน
คุณคือนักร้องเสียง
เปลี่ยน
แม่เสียง
เอาเข้าเอาไฟมาจุดแล้ว เอาไฟมาจุดแล้วแม่หนาว
โกโกวาที่หนูอยากใส่
สวยมากสวยผมยาวแม่แม่ผมผมปิว ผมสั่งผมนิดนึง
ซีว่าวันนี้ฉันมากองแล้ว ฉันเจอแล้วเนี่ย ไม่น่าจะสนใจใส่ใจอะไรกันหรอกวันเนี้ย เบื่อกันแล้วดิ
ได้อยู่ เจ๋งอยู่ไหน
เจ๋งเจ๋งไปแล้วจ้า อยู่กลางสนามแล้วจ้า
เดี๋ยวไปซื้อ yellow เออ yellow เยลลี่
Yellow จะซื้อ yellow อ่ะ
เยลลี่สีเขียว ชอบกินเยลลี่สีเขียวช่วงเนี้ย
ปกป้องอะนะ พอวันไหนที่พี่ออฟมาทำไมพี่อีฟต้องไม่มาด้วย
นั่นสิครับ เนี่ยวันนี้ก็ไม่มาไม่เห็นเลย
นั่นแหละ เสียใจด้วยนะ
Cause I don't know who you are, but maybe we in another life could fall in love, have it all, and chase our daydream.
อยากเป็นนักฟุตบอล ไฟหนุ่มมันเราร้อน ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่ง
มีพร้อมมันก็มีจากอยู่แต่ของนี้กว่าไม่อยากให้ใครต้องลำบากไม่อยากจะทำให้คำว่ารักมันกลายเป็นคำว่าปีศาจ Good morning. I hope you had fun last night. Guess I should.